สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องไทยอุดรนี่กันเลยครับวันนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ยำหมึกสายครับยำหมึกสาย หัวกันเหลียวเลยครับ หมึกสายมีตัวยังไงครับหนวดงามเลยครับ ใส่น้ำปลาแดกหอมๆมือเกาครับกินกับผักสดครับมื้อนี้มียอดผักใส่มากินครับ หมูมีหมากมันเลยก็เลยได้กินยอด ก่อนสิมาคลิปก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ มาครับวันนี้มาสดกินยำหมึกสายน้ำกัน วันนี้งดข้าวเหนียวหนึ่งมื้อ <laughs> สดจุดจวดด้วยกันครับ เผ็ดดีขนาดครับใส่บุกพริกบุกหลาย อืม จี๊ดจ๊าดดีขนาดครับ เคี้ยวๆหน่อยหวานดีดีครับเคี้ยวๆหน่อยทุ่มนี้ อืม อืม ผมลำดีกันครับ หาซื้อหมากกันบ่ได้เลยได้ยอดมา ขมลำจวดดีกัน เอาไปเอามาเขี่ยเคียแซ่บกับหมึกสายอีกมันหวาน <laughs> กินกับปลาแดกยังคือถือกันคักครับ อืม อ่า เผ็ดดีขนาดครับมื้อนี้ยังไงก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิพลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีกันแล้วแรกนะครับ สวัสดีครับ